โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลิปแรกสามคู่ตีหนึ่งสี่สิบห้าหมดเลยนะครับเนชั่นลีกในลีก เอ ครับไปเริ่มที่ในกลุ่มสามบอสเนียทีมบ๊วยนะครับจะเปิดบ้านเจอฮังการีอันดับสามบอสเนียมีแต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้สองเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเยอรมันมา หนึ่งสอง นะครับดาวดังก็เซียดโคลาซีนักอีวานเบซิตของหน้าก็เอเมดินเดมิโรวิชกับเอดินเชโกตัวเก่านะครับเจอกับฮังการีมีสองแต้มจากการเสมอสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเนเธอร์แลนด์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับมีวิลลี่ออบานคุมเกมรับตรงกลางก็โดมินิกโซบอสไลโรลันซันไลแนวรุกนะครับบานาบาสวาก้ากองหน้าตัวเก่งนัดแรกเสมอศูนย์ศูนย์ที่บ้านฮังการีก่อนเกมเขามองฮังการีบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับแม่แต่ดูแล้วฟอร์มชั่วโมงนี้ฝืดทีเดียวครับวัดใจบอสเนียในบ้านมีทีเด็ดนะครับพี่เจตมองว่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยบอสเนียครับคู่ต่อมาไปที่ในกลุ่มสองนะครับอิตาลีจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจออิสราเอลทีมบ๊วยครับอิตาลีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเบลเยียมมาสองต่อสองนะครับลอเรนโซเปรยากินีติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงจากนัดล่าสุดตัวหลักๆก็ซันโดโตนาลีดาวิเดฟรัตเตซี่ก็เล่นดีนะครับจากโคโมลัสปาโดรีกองหน้ามาเตโอเรเตกีครับนัดที่แล้วก็ยิงประตูได้เจอกับอิสราเอลแพ้มาสามนัดรวดยังไม่มีแต้มเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านกับฝรั่งเศสมาเละหนึ่งต่อสี่นะครับมีโคเลฟฮาซีซ่าคุมตรงกลางข้างหน้าเป็นมามุดยาเบอร์กับไตบาริโบที่เล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐนะครับนัดแรกที่เจอกันอิตาลีบุกชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมอิตาลีเป็นต่อเยอะมากนะครับดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะเลยครับอิตาลีชุดนี้แม่สายเลือดใหม่หลายคนแต่เล่นดีนะครับวัดอิตาลีครับพี่เจตมองว่าประตูแรกมาไวไหลแน่จะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูเป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันนะครับเบลเยียมอันดับสามจะเปิดบ้านเจอฝรั่งเศสอันดับสองครับเบลเยียมมีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกเสมออิตาลีมาสองต่อสองนะครับแน่นอนทีมชุดนี้ไม่มีเดอบรอยนะครับตัวหลักก็ยูริสติลิมันเลนโดทรอสซาเชมิโดกูกองหน้าลุยส์โอเปนด้าครับเจอกับฝรั่งเศสชนะสองแพ้หนึ่งมีหกแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มอิสราเอลมาสี่ประตูต่อหนึ่งครับตัวหลักก็กามาวินก้าชูอามานี่แบลลี่บาโคล่าปีกจากเปเชเนี่ยนัดที่แล้วตัวสำรองและยิงได้อาจจะได้ลุ้นลงตัวจริงนะครับที่เหลือไมเคิลโอลีเซ่เอ็นคุนคูอุสมันเดมเบเล่ไหนจะมีมาคุสตูรามนัดที่แล้วไม่ได้เล่นเกมนี้ก็มีโอกาสได้ลุ้นลงเหมือนกันนะครับนัดแรกที่เจอกันเนี่ยฝรั่งเศสเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขายังมองฝรั่งเศสบุกมาเป็นต่อแต่พี่เจตบอกเลยครับเบลเยียมก็ไม่ธรรมดานะครับคือฝรั่งเศสก็ไม่ถึงกับไหลลื่นมากการจะบุกชนะเบลเยียมถึงถิ่นยากครับวัดใจเบลเยียมซื้อสองมุมไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับบอสเนียอิตาลีและเบลเยียมครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย